หลายปะ ตีหนึ่งอ่ะนะบ่นั่นนะ เฮ้ยติดพิษนะเฮ้ยติดพิษนะเฮ้ยติดพิษนะติดพิษเด้ติดพิษเด้ก็บอกเอากูได้ลาด กูได้ละโอ้ย คุณตีน อ้าว เอ็มโฟของเต็งสามอัน คิง หืม เอ้ยมีอีกอันนึงอ่ะ เอาเหี้ย เออให้กูตายให้กูตายเออ คิงช่วยนะ มีปะ โอ้อุตส่าห์ได้ของแต่ง ยิงว่ายืนนี่ยังอยู่นี่วะ มันยิงไง เล่นข้าจิ หามึง เก่งตะลอย เฮ้ยสามันทั้งหมดเลยวะเกี้ยว เห็นนั่นซ่องเงี้ยเอาบอกนะเด้อ โอ้ยยายบ่มี
อยู่ที่ ดับบี
อือกูศูนย์ แตกแล้วแตกแล้ว เออนั่นน่ะสามสิบกว่าเลยวะ คิงแกผมเด้อ ไอ้ขออันนี้ก่อน ไอ้ขออัน ขอของก่อนไอ้ เซ่ โอเค ไปเจ้าเครื่องควงมาเอาเด้อ
นั่นนั่น
ส่งเก่งนะเบอร์สามส่งเก่งนะ อยู่ผู้เดียวนี่ เฮ้ยเด้อของส่งมา ยังคิง เอา โอ้ย เอา ผู้ใดใส่อันกอหญ้า
เอ๊ะ
อ้าวมันก็ได้ยินเหรอพี่ เฮ้ย
แตกแตกแล้วอ่ะ เอออาไอมีเหรียญอยู่
ใส่กันทันปะ
ตอนตายแล้วยัง
เอาเล่นใครนะเอ้ย
ไม่ใช่
โอ้โหอย่างแรง
เดี๋ยวมีพันกว่า
โคตรแห้ง
ต้องไปซอยเพื่อน
เฮ้ยมีคนมีคนอยู่นี่ โอ้ย อ้าวอะไรกันครับเนี่ย เก็บสามมานะยังไม่ตายหมดนะนะซ้ำก่อน เอาดอก
น้ำไม่เลยครับ
โอ้โห เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ซอยข่อยเนี่ย เออถือกับของ
เฮีย ยิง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 
ซอยเนี่ย
เดี๋ยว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 
โอ้ เหี้ยเอ้ย จุบเนี่ยจุบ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 
เสียไปใช่ปะ อ๋อ
หัวของเลย
โอ้ยอาอายุไกล
เอามันอยู่ใช่ปะ
อย่าเพิ่งแลนมาอย่าเพิ่งแลนมา
อ๋อ เอาสู้กันเอา
เดี๋ยวเก็บของ
เสยสู้กันเสย สู้กันเสยพี่น้อง
ยิงไม่โตไม่โต แค่นี้เอ่อ เดี๋ยวเรา
โอ้ย ไอ้ว่ายังเฮงแข็งเด้อ
ตัวหนึ่งยี่ไร
มาสวยนะมาสวยนะ
โอ้โห
โอ้ โอ้ย มาเด้อ
กำลังไปว่า
อุ้ย มาเถอะ
หมวกแดงบ่ไหว
หลายปานนี่
หลายจริง
มาได้แล้ว กูเบอร์สามก็เฮ็ดอีหยังบุเว้ย
เอาไม่อยากแต่ละติด
มาเถอะมาเถอะ มาเถอะมาเถอะ
ไหน
กระสุนหมดแล้ว เอากระสุนในกูจะดู จะว่าอะไรจะว่า กระสุนเดวะ ยิงอย่างเดียวครับยิงอย่างเดียว อ๋อเธอได้ยิงกู โอ้ยเบอร์สามเอ้ยมาเถอะ
หมดไปอ่ะ
มาทางนี้มาทางนี้ไอ้ยิงทางนั้นสิตายไปแล้วคิง
เดี๋ยวมันอยู่นี่นี่
มาสอยนี่ โอ้ยบักเบอร์สามแม่ให้กันได้แตกเล่นมาผู้หนึ่งเล่นมาผู้หนึ่งมีปืนยิงวะ
นั่งไปก็
คิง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 ทันวะนี่ คิงยิงยิงไง
บอยคิด
มา โอ้หนาเลยอาชุบเนี่ย
มาค่ะ
หลานขายทั้งหลังอาน่ะตั้งไอ้ว่ากันเด้อทั้งขวาเต็มเลย ของกูอยู่ไหนนะบัดเนาะ เอา
ไปเลย
แม่ม
ลงน้ำข่อยก็ได้ลงน้ำข่อยก็ได้ ของหลายของหลายข่อยขายหลาย
วัวอยากได้ของอะไรไหม
ของของเกม
เอ้ยเห็นแล้ว โคตรหลายเลยจังนี่
ไปไม่
เฮ้ยเอ้ยมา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  มาได้แล้วเออกูตายอีกแล้วซบซบอีกนะ เนียนมีปะ
เขาวงดี นะ ทางนี้
จุบได้ปะ
ไป
อืม ชนะได้จังเดียว โอ้กูเงินไหล โอ้เสียดายว่างั้นแฮงอุตส่าห์ตั้งไอ้ว่าท่านขันมันบ่มีปืนอันนั้นมันบ่ตายดอก ขันมันบ่มีปืนอีหยังก็วีเด็ดติดผิด
ตีผิด
เออ
หกสิบแปด หน้าเมตากันนิดเดียว
อาลาด
อืม ลาเพชร
อาร์ตบวกแปดที่สอง